สิงห์กับเสือ กิ๋นจิ้นแล้วผอม ผ่อหมูกับจ๊าง กิ๋นหญ้าอ้วนออกอ้วนออก มาครับ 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 จิ้นควายปิ้งกับน้ำป๋าครับผม จิ้นควายมันเหลือ แล่ ตาเกลือไว้ครับ หมักก่อนเนาะ เกลือครับผม สักหน่อยครับ เอา ชูรสเหียน้อย ต๋ามชอบเนาะ สองอย่างพอแล้วครับ เต๋ามหาเศรษฐี ดังถ่านแดงฮ้อนงามจีแล้วครับเนาะ จิ้นควายครับ เอาไปปิ้งเลยเนาะ เอาละครับ ประมาณนี้ สุกพ่องบ่สุกหลายกะครับเนาะ ขนาดลาบยังกิ๋นดิบนะครับเนาะ อืม นี่ครับ อืม อุ้ย ฮ้อน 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 เอาละครับ อุ้ย อืม อืม อู้ อู้ ฮ้อน อืม มาครับ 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 มาจิม จิ้นควายปิ้ง มา ดู ฮ้อนๆ อืม แต่มันเค็มแล้วนะเนาะ แต่ว่าผมมักกับน้ำป๋านะครับ จัดใส่ไปเลย เอา อืม จ๋ำข้าวนึ่งครับ มา อืม ก็เข้ากับน้ำป๋าตรงนั้นครับ อืม สุดยอด นี่ครับพี่น้องนะ คลุกน้ำป๋าไปแล้วนะครับเนาะ อืม อ๋อ นี่ฮะ ข้าวนึ่งจ้ำน้ำป๋าไปเนาะ อืม จิ้นนี่สักติ่นครับ มา <laughs> หมกอี้ก็สุดยอดแล้วครับ อืม นี่กะ ดู นี่ครับ ข้าวหนึ่งกำ จิ้นหนึ่งตินเนาะ มา <laughs>